สวัสดีครับ Remax Thailand วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ Power Bank โมเดล RPP-58 นะครับ RePower ให้ผมสินค้าตัวนี้นะฮะซึ่งดูจากหน้ากล่องจะเห็นได้ว่ามีรูป SD card นะครับ 128 จิก Power Bank RPP-58 นะครับมีไปด้วย 3 สีด้วยกันนะครับ นั่นคือสีทอง สีเงิน แล้วก็สีชมพู หรือสี Rose-Gold นะครับ เราจะมาแกะดูด้านในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีฮะเป็นตัว power bank แล้วก็สาย micro USB แบบสั้นนะครับผม แล้วก็คู่มือ RPP-58 นะครับ เป็น power bank ที่มีความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมนะฮะ มีพอร์ต USB 2 ช่องนะครับผม output อยู่ที่สูงสุด 2.1 แอมป์ทั้ง 2 พอร์ตเลยนะครับผม แล้วก็ input สูงสุดที่ 2.1 เช่นเดียวกันนะฮะ สังเกตจะเห็นได้นะครับว่ามีนี่ฮะเป็นพอร์ต micro SD card นะครับ ไว้สำหรับใส่ micro SD card ตามรูปที่อยู่บนกล่องฮะ ซึ่งรองรับสูงสุดที่ 128 GB นะครับ ด้านข้างนะครับจะมีปุ่มเปิดปิดปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่นะฮะ คือกดขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับครับ การใช้งานทั่วไปนะฮะ ก็เป็นการชาร์จนะฮะ ก็ขึ้น charging ปกตินะครับผม ความสามารถพิเศษของ power bank ตัวนี้ก็คือมีช่องใส่ SD card เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานยังไง เมื่อใส่ SD card เข้าไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับการอ่าน SD card เข้าไปที่มือถือนั้น เราเชื่อมต่อ USB เข้าไปที่ช่องสีฟ้านะครับผมนี่เข้าที่มือถือฮะจากนั้นนะครับ จะเด้งขึ้นหน้านี้ฮะเพื่อเราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากนั้นเรากดดาวน์โหลดเลยนะฮะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทำการติดตั้งแอปพลิเคชันจะให้เราติดตั้งนี่ฮะ install RePower ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆของแอปพลิเคชันนี้นะฮะสามารถทำงานได้หลากหลายมาก แอปพลิเคชันจะทำงานขึ้นมาเองนะครับ เมื่อเราใช้งานเปิดขึ้นมาครั้งแรก จะมีแสดงหน้าต่างตรงนี้นะฮะนี่ฮะหากเราเปิดตรงนี้จะเป็นการใช้ power bank จ่ายไฟแบบถนอมแบตเตอรี่ของมือถือนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปิดหรือปิดได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยนะครับ นี่ฮะหน้าตาแอปพลิเคชันบน Android นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผม เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ที่แสดงก็คือเปอร์เซ็นต์ของตัว Power Bank นะครับ ว่า Power Bank เหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ 33% สไลด์ด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นความจุของ SD card ที่เราเสียบอยู่นะครับ ว่าใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว เข้านี่ฮะที่เมนู File Manager เราสามารถโอนถ่ายข้อมูลไฟล์จากมือถือของเราลง SD card และสามารถก๊อปจาก SD card ลงที่เครื่องของเราได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไปที่แถบตรงนี้ครับ Phone File คือไฟล์ที่อยู่บนมือถือของเรานะครับ ผมทำการ Copy นะฮะมาลงที่ SD card นะครับ คือ RePower File นะครับผมไฟล์ก็จะมาอยู่ใน SD card เรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้ฮะที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สามารถเล่น media ต่างๆได้ครับ เช่นเพลงวิดีโอรูปภาพได้นะฮะผมลองฮะเปิดไฟล์ media ขึ้นมาเป็นไฟล์เพลงนะครับ สามารถเปิดขึ้นมาได้ ก็เล่นเพลงได้ปกติดู playlist ได้นะฮะเมนู Smart Battery Expert ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นการคำนวณครับว่ามือถือของเราใช้แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่จากการใช้งานอะไรบ้างครับ รายละเอียดต่างๆ มีแสดงให้ครบหมดเลยครับ มีอุณหภูมิของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เมนู Backup นะครับ เมนูนี้ฮะเราสามารถ Backup รายชื่อผู้ติดต่อและ SMS ลงที่ SD card ไว้ได้นะครับบน iOS นะครับผมให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนที่ App Store ได้เลยนะครับนะฮะ search คำว่า Remax Power ได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะได้แอปพลิเคชันขึ้นมานะฮะ RePower ผมแล้วก็จะเป็นตัว Assistant อีกตัวหนึ่งนะครับ เราต้องทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะฮะจะเห็นได้ว่าครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวความจุ SD card นะแต่เมนูด้านล่างจะต่างกันออกไปนะครับนะฮะจะมีบอกเป็นรูปภาพวิดีโอดนตรีเอกสาร จะมี 2 เมนูที่เหมือนกันนะฮะคือ Power Bank Battery Expert นะครับผมแล้วก็ตัว Backup ซึ่งจะสังเกตเห็นนะฮะว่าเครื่องนี้ใช้เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็รองรับภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับทำให้การเข้าถึงเมนูต่างๆ สามารถใช้งานได้ง่ายนะฮะตัวนี้ก็แสดงรายละเอียดเครื่องเราครบทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่แบตเตอรี่ความจุ iPhone นะฮะและหน่วยความจำคือ RAM ของ iPhone เองครับผมแอปพลิเคชัน ก็จะอ่านรายละเอียดของเครื่องของเรามารายละเอียด เรามาดูดีกว่าครับว่าเราสามารถ เก็บรูปภาพลง SD card ยังไงฮะผมเข้ามาในโหมดนะฮะภาพถ่าย มีนำเข้ากับส่งออกครับนำเข้าคือนำเข้าภาพจากเครื่องนะฮะไปลง SD card เนี่ยเราสามารถเลือกได้ฮะ เลือกเลยครับนำเข้าเนี่ย5-6 ภาพเลือกไปฮะนำเข้า Copy ลง SD card เรียบร้อยครับเราก็ได้ภาพลง SD card ของเราเรียบร้อย ซึ่งนี้ฮะแก้ปัญหามือถือโดยเฉพาะบน iOS iPhone ของแต่ละคนนะที่ชอบ เต็มเร็วโดยการถ่ายภาพต่างๆเราสามารถ backup ได้รวดเร็ว พกเป็น power bank ได้ด้วยและสามารถเป็น หน่วยความจำเก็บภาพของคุณได้ด้วยครับทำให้มือถือของคุณไม่เต็มแน่นอน นะฮะ นี่ฮะตัวนี้คือเมนูที่น่าสนใจคือการจัดการข้อมูล สามารถนะฮะเปิดไฟล์ที่ผมส่งมาในบน Android เมื่อกี้ได้ครับเป็นไฟล์เป็นdirectory ที่เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยอย่างไฟล์เพลง นะผมสามารถเล่นเพลงได้ นี่เพลงจากการ์ดนะครับที่ผมก๊อปจากเครื่อง Android เมื่อกี้ นี่ก็เป็นเมนู Backup นะฮะผม Backup รายชื่อผู้ติดต่อ การใช้ Smart Expert นะครับเป็นการ ฮะคำนวณ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับว่าการใช้งาน อะไรบ้าง มี traffic มีแอนิเมชันให้ดูสวยงามนะครับ จากรีวิวเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นได้ว่า นอกจากเป็น power bank แล้วนะครับยังเป็น memory backup นะฮะให้คุณสามารถทำให้สมาร์ทโฟนของคุณนั้น ลดพื้นที่ ลงไปได้เยอะครับมีพื้นที่ใช้งานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะไม่ต้องไปเสียเวลาซื้ออุปกรณ์นะฮะที่มีราคาสูง นะครับผมโดยเฉพาะ iOS เนี่ยฮะอุปกรณ์เชื่อมต่อค่อนข้างแพงนะฮะซื้อตัวนี้ตัวเดียวครับจบเลยครับได้ทั้ง power bank แล้วก็ Memory Backup นะครับรองรับสูงสุดถึง 128 GB เลยลองไปเทียบราคาดูได้ครับกับ iPhone ที่ความจุ 128 GB 30,000 กว่าบาทนะครับความคุ้มค่านั้นต่างกันแน่นอนนะครับผม อย่าลืมนะครับสินค้า Remax แท้ต้องสติกเกอร์สีฟ้าจาก Remax Thailand เท่านั้นนะครับของแท้ตรวจสอบได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.